สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้wangkham แฟมิลี่มาดูพัฒนาการก่อสร้างถนนเส้นแก่งคอยบ้านนาต่อนะครับ มาดูครับว่าวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับไปชมกันเลยครับ
ตรงนี้กำลังลงยางใหม่แล้วนะครับ ถ้าลงยางแบบนี้นะครับสักพักเขาก็จะเอาหินคลุกผสมยางมานะครับ จะมากดบดอัดลงไปให้เป็นถนน นะครับ น่าจะ วันนี้แหละวันสองวันนี้แหละนะครับถ้าเขาได้ลงยางรองพื้นแบบนี้นะครับ เราขอชื่นชมนะครับ ทางหลวงนะครับเจ้าของงบประมาณนะครับ ในหน่วยงานต่างๆทางราชการต่างๆในการที่จะพัฒนาจังหวัดสระบุรีนะครับ ให้เป็นจังหวัดที่ มีความเจริญนะครับ การคมนาคมขนส่งนะครับการคมนาคมขนส่งสะดวกนะครับ นี่ครับบางช่วงบางตอนนะครับ ที่กำลังจะลงแล้วนะครับเนี่ยกำลังจะลง ผิวถนนลาดยางแล้วนะครับทุกวันทำง่ายนะครับยางก็ไม่ติดล้อรถคนอื่นด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ถ้าทำตรงไหนเนี่ย รถเนี่ยอันตรายเลยรถนะครับถ้าวิ่งไปเหยียบก็ นี่ครับบางที่บางตอนก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ตีเส้นนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่ามีการจัด ไฟนะครับไฟส่องสว่างเนี่ย นะครับยาวไปเลยนะครับผมคาดว่าถนนเส้นนี้ถ้าเสร็จเนี่ยน่าจะสวยนะครับเพราะว่าลายล้อมไปด้วยภูเขาด้านข้างนะครับ ทัศนียภาพสวยงามมากนะครับ นี่ฮะเนี่ยมองไปไกล สวยนะครับเห็นไหมฮะภูเขา ด้านข้าง ยังไงผม คิดว่าสวยแน่ๆนะครับผมได้ภาพดีๆไปฝากเพื่อนๆนะครับ น่าจะเสร็จไม่เกินปี2ปีนี้แหละนะครับ นี่ก็อีกทีมหนึ่งนะครับ นี่ครับรถจอดเติมน้ำมันกันครับ นี่ครับรถบดอัดยางมะตอยนะครับนี่ครับ คาดว่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับ ครับตรงนี้กำลัง ทำความสะอาดพื้นนะครับ พอเขาทำความสะอาดพื้นเอาดินเอาอะไรออกหมดเนี่ยเขาก็จะล้างนะครับ พอเขาล้างเสร็จเนี่ย เท่าที่ผมดูแต่ละวันนะเขาก็จะลงยาง มาต่อย ลงยางมะตอยรองพื้นไว้ก่อนเสร็จแล้วค่อยเอาหินคลุกบดอัดมาลงนะครับ แถวนี้เสร็จแล้วครับ อันนี้ ก็จะรอสักหน่อยให้ ถนนมันเซ็ตตัวแล้วก็จะเขาก็จะเปิดให้รถวิ่งวิ่งแล้วก็จะ ทำเส้นทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มีการเทบล็อกด้านข้างนะครับ เพื่อ เป็นการระบายน้ำนะครับอันนี้ การระบายน้ำทำอะไรเพื่อ ถนนจะได้ไม่เสียนะครับ นี่ก็ขนถ่ายเครื่องจักรหนักนะครับ ขนถ่ายนะครับ ไม่ใช่ขนถ่ายกำลังพลทหารนะครับ <laughs> ทางยูเครนแล้วกำลังพลทหาร แต่ของเรานี่คือขนถ่ายเครื่องจักรหนัก เปลี่ยนไซต์งานหน้างานนี่ครับนี่ไซต์งานครับ เนี่ยตรงนี้ เทบล็อกนะครับ barrier ป้องกันนะครับ ระหว่างเลนของถนนแต่ละครับ ข้างนะครับอันนี้ยังวางแบบอยู่นะครับ ตรงนี้วางแบบ แล้วก็เทนะครับ มัดเหล็ก โครงสร้างนะครับเสร็จแล้วก็จะเท นะครับ การทำงานก็เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบมีผู้รับเหมาหลายเจ้า นะผมคิดว่านะครับมีผู้รับเหมาหลายเจ้านะครับ เจ้านี้อาจจะทำบล็อก เจ้านี้เทเจ้านี้ลงปูน ยิงคุก นี่นะครับ นี่ครับคนงานของใครของมัน ตรงหน้าที่ทำงานผมนะครับ ถนนใหญ่ เดี๋ยวเราจะได้ถนนที่ดีๆนะครับขับรถสบายๆหลังจากขับรถมาเป็นเลนสวนมาหลายปีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปูบล็อกซีเมนต์นะครับ บนฟุตบาทนะครับนี่อีกทีมหนึ่งนะครับ อีกทีมหนึ่งปูบล็อกซีเมนต์บนฟุตบาท เจ้าแมคโครเล็กเนี่ยจะเห็นว่า ทำงานเนี่ยมีประโยชน์มากในยุคปัจจุบันนะครับเสาะร่องขุดร่องวางท่ออะไรต่างๆ
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถึงที่ทำงานแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ wangkham Family ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม